ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในช่อง Jirayu Fix เนสเอ็กจี อ๋อเหมือนเดิมเลยครับภูมิระบีอย่าลืมมาดูเฮ้ย เล่นมุกนี้จะเบื่อแล้วนี่ โอ้ มุกเก่าๆไม่เล่น นี่วันนี้อยู่ในแบบอะไรไม่รู้เนี่ย นี่ที่รู้ๆเป็นแบบรถแข่งอะไรกันเอาล่ะซื้อรถก่อน มีแต่รถหรูหรา รถอะไรเนี่ย งั้นก็ซื้อเป็ดคันนี้ และการซื้อคันนี้ เอาละ ต่อไป ก็มานี่ขับเลย โอ้นี่ เร็วจัง เร็วเร็วเร็ว โอ้โห เอาละ ขับตรงขับไม่ต้องถนนเลย ขับตรงก็แหละแต่ขับไม่ตรงถนนเลย เฮ้ยตอนนี้ขับตรงมากไม่ต้องถนนอะ ผมเป็นคนดังมากคุณผู้ชมเรื่องการขี้โม้ ไม่ใช่หรอก ภูมิระพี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  ภูมิระพีอยู่ไหนอะ เข้าเลยขึ้นแต่งรถก่อน เฮ้ย เลือกอันแพงๆนี่ ไฟสีฟ้า ไฟสีฟ้าดีไหมเขียวดีกว่า จะอะไรดีเลือกไม่ถูกสีฟ้ากันดีสุด รถก็จะ สีรถต้องเป็น สีรถ เอาละเรียบร้อย ต่อไปมาเลือกสี เฮ้ยลาย เลือกลายเหรอโอ้ยไม่เอาเงินไม่พอ ขับเลย รู้สึกเร็วขึ้น ไม่ นี่สปีด โอ้ขับโอ้ขับ เขาไม่ตรงถนนอีกแล้วแต่ว่าขับโคตรตรงเลย ไม่ โอ้โหโอ้โห เปิดไฟก่อนนี่ไฟอย่างที่ เปิดประทุนนี่ เปิดประทุนเลยเปิดประทุนให้ดูนี่ เปิดประทุนให้ดูเลยคุณผู้ชมนี่เป็นไงเปิดประทุนเปิดประทุน ไม่ใช่ไม่ใช่เปิดประทุนไม่ได้ รถพังพอดีเปิดประทุนผมมัน รถผมพังพอดีเปิดประทุนนี่ โอ้ยรถสวยจัง รถสีดำ นี่เปิดประทุน เข้าเลย มันอาจจะทำให้เราขายขี้หน้านะนายเนี่ย ทำให้เราขายขี้หน้าเหรอ ไม่ได้หรอก นายอาจทำให้เราขายขี้หน้า เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสีรถเรา สีม่วงแบบนี้เลย คลาสสิก ไฟ สีม่วงไฟสีม่วง เอาละ เสร็จแล้ว หรือว่ายังไม่เสร็จ ไป มาขี่เก็บเงินต่อดีกว่า เอ๊ะ ลืมที่ขับแข่งและ เชิงนี้หรือเปล่า ที่แข่งหน้าเป็นตรงนี้หรือเปล่าลืม แม่น เร่งเครื่อง high speed มีเพลง เพลงสุดมันเปิดเพลง เฮ้ย นี่ อุ้ยจะพาผมไปไหนเนี่ย อุ้ย ชนแหมน ผิดทางดิ แหม แหม เอาละ ขับทางตรง ขับทางตรงไปเรื่อยๆ อุ้ยขับไปถึงทะเลทรายแล้ว ไปถึงทะเลทรายเลย ว้ายว้ายว้าย ผิดที่ผิดที่พ้นพ้น แหมไปต่อ ไปต่อเลยครับคุณผู้ชม ไป เร่ง speed high speed อุ้ยถึงแล้วชนะ ได้ที่หนึ่งครับ อู้ได้เงิน 20,000 บาท <laughs> ดีควรดีใจเนี่ยเงิน20,000 บาท ว้าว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  มาเปิดประทุนให้ดูอีกรอบนึงเลยว่าเพื่อน นี่ประทุนเปิดประทุนไม่ใช่ ใช่แล้ว มา เปิดประทุนไม่ได้ได้รถคันนี้รถพังพอดีเลย ไหนไหน ลง ลง เอาละ โอ้ อะไรเนี่ย เดี๋ยวปิดก่อน เฮ้ยลืมไปเราจะเอาเงินมาอัปเกรดรถไม่ใช่เหรอ ต้องเอาเงินมาอัปเกรดรถแล้ว โอ้โหอันนี้60,000ซื้อโอ้ยอันนี้40,000โอ้80,000แพงจังเลยเครื่องเนี่ย เอาซื้อเกียร์ โอ้ เงินแทบไม่พอ เอาเดี๋ยวผมจะซื้อ ยางนี้กัน ยางนี้ดูไม่ค่อยเหมาะเลยอ่ะ เอาซื้อยางนี้กัน โอ้ เหมาะมาก เหมาะเลยยางนี้ แข่งรอบนึงดีกว่า นี่ โอเค บ๊ายบายนะครับคุณผู้ชมสำหรับใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เย้ บาย แมนแมน แข่งรอบสุดท้ายแล้วกันแมน แข่งรอบสุดท้ายแล้วปิดคลิปแล้วกันคุณผู้ชม บืนบืน ขับต่อไปเรื่อยๆ 300 กิโลเมตร ขนาดรถเพื่อนยังแซงผมไม่ทันอ่ะ เป็นไงผมเนี่ยหล่อเท่ ผมอ่ะ มา ขับ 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 เอา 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 ไป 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 เอาละแมน เอาละ แมน เมื่อกี้รถตกเลย แมนจะรถตก ขับรถภาษาอะไรไม่รู้เลยผมนี่ เอา เอา ขับไปต่อ ไปสปีด นั่นแหละ เอาละ บ๊ายบาย